ศึกสายเลือดที่สิงคโปร์ไม่จบง่ายๆครับ ถึงแม้ว่าลีเซียนหลงจะกลายเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตาม น้องชายของเขาลีเซียนหยาง เพิ่งจะออกแถลงการว่าบัดนี้เขาได้กลายเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่อังกฤษแล้วครับ ไม่สามารถจะอยู่ในประเทศได้ เพราะว่าโดนข่มขู่รังแกโดยผู้มีอำนาจในสิงคโปร์ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันหมายถึงพี่ชายเขาซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรี และวันนี้ก็ยังเป็นรัฐมนตรีอาวุโสอยู่ในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีลอเรนซ์วองด้วย ศึกสายเลือดของครอบครัวดังที่สุดของสิงคโปร์ตระกูลลี ลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้ กลายเป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะหาทางประนีประนอมกันได้เลยลีเซียนหยางบอกว่าตัวเองไม่สามารถกลับมาสิงคโปร์ได้ เพราะว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง โดยรัฐบาลสิงคโปร์ ซึ่งทำให้ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้น เขาได้กลายเป็นเหยื่อของการข่มขู่คุกคามโดยรัฐบาลที่มีพี่ชายเขาเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลสิงคโปร์ออกมาปฏิเสธครับ บอกว่าไม่มีความเป็นจริงแต่ประการใด และหลี่เสียนหยางจะกลับมาสิงคโปร์เมื่อไหร่ก็ได้ หลี่เสียนหยางกับหลี่เสียนหลงเป็นพี่น้องกัน เป็นลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยู ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ เรียกว่าตระกูลลีนี่ได้ปกครองประเทศสิงคโปร์มายาวนานตั้งแต่คุณพ่อ หลังจากลีกวนยูแทนที่จะเป็นหลี่เสียนหลงซึ่งก็เตรียมการที่จะรับไม้ต่ออยู่แล้ว เกิดป่วยครับ เป็นมะเร็งก็ไปรักษาตัว ระหว่างนั้นก็มีโกจกตงที่มารับช่วงอยู่ แต่ก็รับช่วงถึง สิบสอง ปี หลังจากนั้นลีเสียนหลงก็ขึ้นไปเป็นนายก ก็อยู่มา สิบ กว่าเกือบ ยี่สิบ ปีทีเดียว ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับลอเรนซ์วอง เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองลีกวนยูเองเสียชีวิตเมื่อปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลูกชายสองคนนี้ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างเปิดเผยครับ ประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้งอย่างหนักเนี่ยก็คือเรื่องบ้านที่ลีกวนยูทิ้งเอาไว้ และกลายเป็นประเด็นทะเลาะวิวาทเพราะว่า ลูกชายคนเล็ก บอกว่าพ่อสั่งเอาไว้เขียนไว้ในพินัยกรรมว่า ให้ทำลายบ้านหลังนี้อย่าเก็บไว้ เพราะว่าคุณพ่อไม่ต้องการให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่ง จะไม่มีใครดูแลอย่างดีหรือมีคนมาเหยียบย่ำทำลาย ส่วนลีเสียนหลงพี่ชายซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้น เอาเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจากครม.และจากประชาชนคนสิงคโปร์จำนวนไม่น้อย ว่าบ้านพักของผู้นำ ที่เป็นผู้ก่อตั้งประเทศชาตินั้นควรจะเก็บเอาไว้รักษาเป็นประวัติศาสตร์ ครม.ก็ขอ ที่จะใช้บ้านหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระหว่าง พี่ชายกับน้องชายเรื่องนี้ จนกลายเป็นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว หลีเสียนหยาง ให้เอกสารที่ได้จดหมายฉบับหนึ่ง ที่อ้างว่าคำขอเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่อังกฤษนั้น ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว โดยที่จดหมายฉบับนั้นบอกว่ารัฐบาลอังกฤษ ได้มอบสถานภาพผู้ลี้ภัยให้กับหลี่เสียนหยางห้าปี และ ได้ยอมรับว่า ข้อกล่าวอ้างของหลี่เสียนหยางว่าถ้ากลับประเทศตัวเองจะโดนกลั่นแกล้ง ฟังได้ ดังนั้นหลี่เสียนหยางจึงออกข่าวเลยครับว่าผมกลับบ้านไม่ได้บัดนี้ผมเป็นผู้ลี้ภัยอยู่อังกฤษ ตอนนี้ก็ บอกด้วยว่าภรรยา ของเขาก็ได้รับสถานภาพเป็นผู้ลี้ภัยการเมืองเช่นเดียวกัน โฆษกกระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลสิงคโปร์ บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลสิงคโปร์มาช้านานแล้วว่าเราจะไม่แสดงความเห็นต่อ กรณีใดกรณีหนึ่งเป็นการเฉพาะ บี บี ซี บอกว่าพอมีข่าวนี้ก็ไปตรวจแล้วก็ยืนยันว่าจริง ว่าหลี่เสียนหยางได้ขอแล้วก็ได้รับอนุมัติให้เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง อ่ะ ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวข้ามชาติขึ้นมาทันที แล้วก็บอกด้วยว่าทุกอย่าง ที่รัฐบาลสิงคโปร์ได้พูด ทำให้เขาอยู่ในฐานะที่ลำบาก รัฐบาลสิงคโปร์ทั้งพูดทั้งทำ ในสิ่งที่นำไปสู่การตัดสินใจของเขาว่าทางออกสุดท้าย ในฐานะที่จะเป็นพลเมืองสิงคโปร์ต่อไป ก็คือขอลี้ภัยช่วงนี้ และวันหนึ่งหวังว่าจะสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเขียนอย่างนี้ก็ทำให้รัฐบาลสิงคโปร์ลำบากครับ เพราะว่า แปลว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งน้องชายของอดีตนายกรัฐมนตรียังไม่รู้สึกปลอดภัยในการมาอยู่สิงคโปร์เลย นี่คือข่าวที่ต้องเรียกว่าซุบซิบกันอย่างกว้างขวางใน สิงคโปร์ขณะนี้ ตัวหลี่เสียนหยางก่อนที่จะหลบลี้หนีออกนอกประเทศเนี่ยเคยเป็น ซี อี โอ ของบริษัทโทรคมนาคมใหญ่ และ จะว่าไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะมีส่วนสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลก่อนที่จะทะเลาะกันเรื่องบ้านที่คุณพ่อทิ้งเอาไว้นั่นแหละครับ หลังจากที่เขามีเรื่องระหองระแหงกับหลี่เสียนหลงตอนที่เป็นนายกหลี่เสียนหยางก็ไปร่วมกับพรรคฝ่ายค้านพรรคหนึ่ง และก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสิงคโปร์อย่างดุเดือดทีเดียวครับ และก็บอกด้วยว่า ต้องการ ที่จะ มีบทบาททางการเมืองเพื่อจะได้เปิดโปงความไม่ชอบมาพากลของรัฐบาล ของพี่ชายด้วย นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเรียกว่าเฉาโชว์ก็ไม่เชิงแต่ว่าซุบซิบกัน ใน สังคมสภากาแฟสิงคโปร์กันค่อนข้างกว้างขวาง เป็นไปได้ยังไง น้องชายของอดีตนายกต้องลี้ภัยการเมืองแล้วอย่างนี้คนที่เคยถูกรัฐบาลสิงคโปร์กล่าวหาว่า วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างไร้เหตุผลและถูกจับและถูกปรับนั่นจะไม่มองว่าอ้าวแสดงว่ามีปัญหาจริงนะรัฐบาลสิงคโปร์กลั่นแกล้งคนที่เห็นต่าง ขนาดน้องชายอดีตนายกยังอยู่ไม่ได้เลยนี่จะเป็นรอยแผลของรัฐบาลสิงคโปร์ไปอีกยาวนานเพราะว่ารัฐบาลเองนายกคนใหม่ก็คงทำอะไรมากไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องในบ้านของตระกูลลีจริงๆ การเมือง ตระกูลลี กับรัฐบาลปัจจุบันที่นายกไม่ใช่คนตระกูลลีนั่นดูเหมือนว่าจะมีเรื่องสร้างความกระอักกระอ่วนให้กับหลายๆฝ่ายโดยทั่วหน้ากันทีเดียวครับ